รถสวยมีเสน่ห์ราคาย่อมเยานะคะ ถูกๆแบบนี้นะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ได้ไปเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน คุ้มแน่นอนนะคะ NISSAN ALMERA ค่ะ 1.2 V แอร์ดิจิตอล เกียร์ออโต้ ปี 2012 ค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ เลขไมล์เพียงแค่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รถเล่มครบค่ะ ภาษีเต็ม ไมล์แท้นะคะ ยางปี 2022 คันหน้าและห้องเครื่องก็ตามรูปเลยนะคะ รถมือเดียวค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แต่มีงานเก็บสีค่ะทุกท่าน ราคา 75,000 บาทไปตามสภาพกันนะคะ ในราคานี้เอาไปใช้ต่อกันคุ้มๆเลยนะคะ เพราะจากเบื้องต้น สีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะทุกท่าน ไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะอะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังอยู่ครบค่ะ พวงมาลัยเริ่มลอก เบาะคนขับมีขาดเล็กน้อย ไฟเครื่องโชว์ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี รถขับดีแอร์เย็นค่ะ แต่จะมีงานเก็บอีกนิดก็คือช่วงล่างนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็จะมีงานเก็บ 2 อย่างคือเก็บสีเล็กน้อย และมีเก็บช่วงล่างอีกนิดหน่อยค่ะ สนใจคันนี้นะคะ 75,000 บาท ราคาสุดคุ้มนะคะ ราคาแบบตามสภาพ สนใจโทรได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แต่ควรนัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ถ้าหากรถขายแล้ว ช่วยกันคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ